พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กนะครับ ทางช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะฮะ จะเจอกันเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
วันอังคารและก็พฤหัสบดีครับ เวลาช่วงบ่ายๆแบบนี้แหละนะครับอืม
ค่ะก็จะเจอกับเราสองคนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ชมอยู่ที่ไหนก็เข้ามาบอกเรานิดนึงนะคะว่าเอ๊ะ
อืม
มีคนชมเราอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ
อืม
ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ เออ
ครับ
มีมาจากเยอรมันด้วยนะ
มีมีของโอ้โหแฟนศิลปินหลายคนหรือว่า
เออ ค่ะ
คนที่ติดตามรายการเราก็อยู่กันไกลมากๆนะฮะแต่ก็สามารถติดตามรับชมได้ตลอดเลย
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทั่วโลกแล้วนะคะ
ใช่นะครับ
ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กับเราสองคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงนี้ไปกันก่อนเลย โอ้ ไม่ใช่สิ
นะ ยังไงคืออย่างนี้
ต้องต้องขึ้นนิดนึงว่าวันนี้เราจะพูดถึงใคร
วันนี้ ศิลปินนะฮะที่ในคลิปนี้คือเราจะพูดถึงน้องไรอัลกาจบัณฑิต
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันก่อนเนี่ยน้องไรอัลเขาโพสต์ภาพในในวัยเยาว์
ค่ะ
และเป็นรูปคุณแม่อุ้มน้องไรอัน
โอ
เดี๋ยวค่อยมาบอกรายละเอียด
้ อยากดูแล้ว <laughs> อยากดูแล้วเออเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนนี้ไปกันก่อนอก
เดี๋ยวค่อยบอกกันว่าอะไรยังไงนะฮะ ครับ ในช่วงนี้เลย โอเค สาระ
<laughs>
ช่วง โอเค สาระ อ่าโอเคละอ่าสาระวันนี้อะไรยังไง
อ่า โอเคมา สาระวันนี้
ครับ
วันนี้วันที่สาม
ใช่แล้ว
วันที่สามนะคะ ก็เป็นวัน วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ
อืม
เป็น
วันอ่าคล้ายวันพระราช
วันเฉลิม
อ่าเฉลิมพระชนมพรรษาใช่ไหมอืม
วันเฉลิมพระชนมพรรษา ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีนะคะ
อืมนะฮะ
ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยทีเดียว
ครับ
หนึ่งกิจกรรมในนั้นนะคะ ก็คือที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เขายกเว้นค่าบริการสำหรับบุคคลชาวไทย และการนำยานพาหนะเข้าไปในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะคะ ก็คือในสถานที่อุทยานแห่งชาติ
อืม
หรือวนอุทยาน
ครับ
นะคะ วันนี้เข้าฟรี แต่น่าจะไม่ทันแล้วมั้ง
อ่า ไม่ทันแล้วล่ะ เย็นแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้วมั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันอื่นก็ยังไปได้เพราะว่าทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขาเปิดสวนสัตว์ให้เด็กที่มีความสูงไม่เกิน
ครับ อืม ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร อ๋อเซนติเมตร
อืม อ่า
<laughs> ลิ้นพันกันเลย
เออ
หรือว่าอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สามารถเที่ยวสวนสัตว์ฟรีทั่วประเทศนะคะ อันนี้เป็นเรื่องขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ครับ
โดยสวนสัตว์ทุกแห่งทั่วประเทศในสังกัดองค์การ เอ่อ สวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เปิดให้เข้าชมฟรีจำนวน เจ็ด แห่งนะคะก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรี
อืมอืม
สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ก็สามารถที่จะไปเที่ยวกันได้
อืม
นะคะ โดย เงื่อนไขก็คืออย่างที่บอกไป เด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร หรืออายุไม่เกิน สิบสอง ปี ตอนนี้ก็หลายๆคนเขาไปเที่ยวไปชมหมูเด้ง
อืม
<laughs> ไปหาน้องหมูเด้งกันที่เขาเขียวนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันสำคัญอะไรแบบนี้ เขาก็จะมีการให้เข้าฟรีนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปว่าจะเข้าฟรีวันไหนบ้างนะคะซึ่งเป็นวันหยุด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็สามารถไปได้นะ สำหรับหนูๆน้องๆลูกหลานที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เข้าฟรีไปเลยนะคะ
อืม นะฮะ ก็นะ ตามนั้นนะครับ โอ้โห เป็นสาระที่ดีมากเลยพี่ปุ้ย
ค่ะ <laughs> เรื่องของฟรีอ่ะสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดมากๆนะครับ อ่า อ่า ชอบ <laughs> ขอให้บอก
<laughs> ค่ะ
อ่า นะฮะ ผ่านไปในช่วงของ โอเค สาระครับ ช่วง โอเค สาระ มาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โห อย่างที่หลายคนรอคอยลอยคอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของข่าวสารของศิลปินบ้านเรา โดยเฉพาะขวัญใจแม่ๆนะครับ แล้วก็น้องเองก็เป็นลูกชายแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เป็นศิลปินขวัญใจมหาชนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
อืม
นั่นคือน้องไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินนะครับ
ค่ะ
วันก่อนครับ โอ้ย เขาไปเอารูปเนี่ยไปขุดรูปตั้งแต่สมัยไหนมาเนี่ย ฮะ แล้วคือคุณแม่ยิ้มดู
สมัยนู้น <laughs>
ไม่รู้ว่าแกงตัวเองหรือแกงคุณแม่
นะแกงสองคนเลย <laughs> นี่
ตั้งใจแกงใครแกง เออ แกงทั้งคู่แหละ คือไรอัลเขาโพสต์ภาพเอาไว้เป็นคุณแม่ใน
นี่
ในช่วงหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ไรอัลเนี่ยเยาว์วัยมาก
ค่ะ อืม
เอ่อ ตัวไรอัลเองก็แคปชั่นนะครับ บอกว่าแม่ทาแป้งหนูอะไรขนาดนั้น แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต
บอกแล้วว่าเจ้าพ่อแคปชั่น <laughs>
อ่า และคือแบบเอาจริงอ่ะ แกงอ่ะ
แกงทั้งแม่ทั้งตัวเอง
เออ ใช่นะครับ ทีเนี้ยพอ
แต่น่ารักอะ
เนี่ยภาพภาพเนี้ยนะ พอพอ
ค่ะ
พอโพสต์ภาพภาพนี้ไปปุ๊บ และแคปชั่นปั๊บนะฮะ
อืม
โอ้ยทีนี้แหละคุณผู้ชมครับ กดไลค์ กดหัวเราะ กดใจ กดแชร์ คอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลย นึกว่า นึกว่าแผ่นดินไหว
ค่ะ
แผ่นดินไหวใน Facebook <laughs> เออ นะฮะ ก็มีคุณพี่เดือนครับ ผู้บริหารของยุ้งข้าวเรคคอร์ดมาคอมเมนต์ด้วย
อืม
บอกว่าหล่อตั้งแต่เด็กนะเนี่ยอืมนะฮะ
โอ้โฮ ก็จริงนะ
อ่า นะฮะคุณอ่า
นี่ชอบอันนี้
ไหนอ่ะ
คุณแก้วมณีทรัพย์
อ่า แก้วมณีทรัพย์ บอก
อา ชุบแป้งทอด <laughs>
<laughs> ลงกระทะได้เลยเออนะฮะ
เออนะ คุณแม่คุณแม่ก็มา
คุณแม่นะ คุณแม่ก็มา
คุณแม่บอกเลย แป้งหมดกระป๋องเลยแหละ <laughs>
โอ้ โห คุณแม่ไม่ ไม่แบบเอาไว้ อ่า ทาครั้งต่อไปบ้างเลย
อา <chuckles>
ทาหมดเลยเกลี้ยงเลยนะ
เกลี้ยงเลยค่ะ
เอ่อ คุณมินตรานะครับ บอกว่าหมดกระป๋องไปเลยจ้าแป้งนะฮะ
<chuckles>
แล้วก็คุณพ่อก็มา คุณพ่อไรอันนะครับ บอก love love มากอ่านะฮะ
เลิฟมากอา
แล้วก็ยังมี เอ่อ คุณสุรีนา ไอ้คุณสุรานีเอ่อ
สุ คุณ
คุณ
จ้ะ
สุ <laughs> เราก็ไปอ่านชื่อเขาผิด
สุนาร
อ่า
ี ค่ะ
บอกว่าน่ารักมากค่ะ
น่ารักมาก ๆค่ะอืม
นะคุณอรุณบอกว่าน่ารักมากน้องน้อยนะแล้วก็รวมถึงคุณมะปรางนะครับบอกว่าพ่อตั้งหม้อละเตรียมทอดนะฮะเออใช่เตรียมแล้วพ่อนี่ถือตะหลิวรอไว้แล้วเตรียมกระทะเรียบร้อย
ค่ะ เตรียม เตรียมกระทะใส่น้ำมันเลย <chuckles> นะ
<laughs> เออแล้วก็มีอีกนะฮะ
เออ นี่ ๆ คุณกรรณิกา
ครับ
ทาแป้งรอไงครับลูก <chuckles>
อ่านะ
อ้าว มาเป็นเพลง <chuckles>
เพลงเพลงนะครับแล้วก็มีคุณอะไรนะพิมพิมพันธ์หน้าขาวเหมือนตอนนี้เลยสงสัยแม่อังเนี่ยทำแป้งหกใส่อ่า
ค่ะ อ๋อ คือขาวตั้งแต่เด็กจนโต <laughs>
<laughs> เออ
อาบน้ำเสร็จปะแป้งเลยนะคุณ
อืมนะฮะ ไพรัตอ่า
ไพรัตน์บอกมานะคะ
นะครับ แล้วก็คุณวรวรรณนะครับบอกว่าเทแป้งใส่ถาดแล้วเอาลงไปกลิ้งหรือเปล่า
<chuckles> อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ <laughs>
เออ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาน้องไรอัลไปกลิ้งในถาดแป้ง <chuckles>
เออก็ไม่ต้องทาเองไงให้น้องเล่นแป้งไปแล้ว
ไม่ต้องทาเอง เออ
<laughs> เรียบร้อย
<chuckles> นี่ คุณ คุณวิว
อ่าวิวบอกว่า
ไหม มิน่าโตขึ้นมาถึงหล่อ <chuckles>
อืมอันนี้คือเคล็ดลับอ่านะฮะ
เคล็ดลับ ต้องคลุกแป้ง <chuckles>
<laughs> คุณจิตดาภาครับบอกว่าแม่บอกเดินผ่านรถแป้งอืมนะฮะ
เออนะ คุณเฮียง
อืม
น่ารักจริง แก้มยุ้ย หน้า
หน้าหอมสักฟอด
หน้าหอมอืม <chuckles> ไปเดี๋ยวพี่ปุ้ยช่วยหอม
อื มนะ โอ้โห
<laughs>
<laughs> ได้โอกาสเลยนะเนี่ยเราอ่ะ
ได้โอกาส ได้โอกาส นิดหน่อยก็เอา
เออฉวยโอกาสมาก
<laughs>
<laughs> อ่ะคุณวิมลรัตน์ครับบอกว่า
แม่ แม่ อ้าว หาย <chuckles>
ไม่หายสิเอออ่ะ
อ๋อโอเค
แม่อย่าเอาหนูไปชุบแป้งทอดนะครับ
อืม
จ้ำม่ำน่ารักจังนะนะฮะเออ
โอ้ นะคะ
นะ
อืม ส่วนใหญ่ก็บอกว่าน่ารักตั้งแต่เด็กนะ
อืมมีตุ้ยนุ้ยเชียว
เออ
เออชุบแป้งทอดละกากา
นะ <chuckles>
อี <laughs> แม่อังรู้
แม่ แม่อังรู้หนูโตมาร้องเพลง
ว่าหนูโตมาเออ
ทาแป้งรอ เพราะครับ <chuckles> เออ
อ่าเป็นไปได้นะครับ <laughs> อ่า
นะ นี่ ๆๆ
ครับ
น้องน่ารัก
อืม
แฮชแท็ก ไรอัลชุบแป้งทอด <chuckles>
อ่านะฮะ <laughs> เออก็แต่ละคนก็น่ารักเนาะ
เออ
เออ
อันนี้แค่แก้มสองข้าง แป้งก็หมดกระป๋องพอดี จ้ำม่ำ <chuckles> คุณทิกกี้
อืมนะ อืม
ค่ะ
นะก็เออถือว่าข้อความเยอะมากเลยอ่ะพี่ปุ้ยนะฮะ
ใช่ ๆๆส่วนใหญ่ก็จะชุบแป้งทอด <chuckles>
เออชุบ ชุบแป้งตลอดเลยนะฮะก็ถือว่าโอ้โหคนแบบคนรักเอคนเอ็นดูเยอะไง
ค่ะ
อืมก็ไม่แปลกหรอกเพราะน้องก็น่ารักไง
ว้า ว
ไหนอะ
นี่ ว้าว น้องน้ำเพชร
ว่า
บอกว่าน้องน้ำเพชรร้องได้ให้ล้านอ่า
เหมือนขนมต้มเหรอ อ่า
ว้าว เหมือนขนมต้มเลย ตกกระป๋องแป้ง น่ารักจังเลย
เออนะฮะ
<chuckles>
แล้วก็ยังมีอีกนะป้าเก๋บอกว่าน่ารักจังเลยลูกเจ้าหนูอั้นของแม่แม่นะฮะ
อืม ค่ะ
โอ้ยแล้วก็มีคุณทิพย์บอกเราอ่อนน้อยน่าฮักขนาดอยากอุ้มจังน้อ
เออ
เออแล้วก็อะไรนะวงเล็บอะไรเนี่ย
แล้วหายปวดเมื่อยยังจ๊ะ คงจะดีขึ้นบ้างแล้วนะ
อ่าวงเล็บวงเล็บมานะฮะ
เออ
อื ม
น่าจะเป็นแคปชั่นเก่า
เออ
ที่ไปออกกำลังกาย
อ๋อไม่แน่นะ
<laughs> เออ
แล้วก็คุณสุนิสาบอกว่าตกกระด้งแป้งครับอ่าแม่อังแกล้งลูกอั้นหรือเปล่าคะอ่านะกระด้งแป้งคืออะไรอะ
เออ <chuckles> แต่แต่กระด้ง กระด้ง
กระด้งเหรอเออโอเค
เออกระด้ง แต่จริง
เออ
ๆ นะ
ครับ
ลูกพี่ปุ้ยเด็ก ๆ ก็อย่างงี้แหละ <laughs>
เอาเอาไปยังไงยังไงสารภาพมา
แป้งเยอะ <laughs> ชุบแป้งทอด
ยังไงฮะพี่ พี่ทาหรือว่าพี่ให้น้องไปกลิ้งในกระมัง
<laughs> น่าจะกลิ้งอยู่ <laughs> ดูขนาดซ้ายแล้วกลิ้งกว่าน้องไรอัลอีก <chuckles>
<laughs> เนี่ย เออ นะ ก็ถือว่าเป็น moment อีก moment หนึ่งนะฮะ หลังจากที่น้องไรอัลได้แกล้งตัวเองและก็แกล้งคุณแม่ด้วยไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แม่ๆเขาก็แบบมาคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะฮะในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้อง
เออ จริง ๆนะเจ้าพ่อแคปชันของฉันนี่
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ ไม่ธรรมดา
สมฉายา
สม สมฉายาที่พี่ปุ้ยตั้งให้
เออภูมิใจไหมภูมิใจไหมที่ตั้งฉายา <laughs> เออ
ภูมิใจมาก <laughs>
เอานะ ก็เดี๋ยวเห็นอะไรเรื่อยๆแหละ เออ น้องเขาแบบอืมเป็นคนขี้เล่นด้วยดูสิ
ค่ะ ใช่ๆ
อ่า นะฮะ
นะคะ
อ่ะ
อะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมเรา
ครับ
สอง คนนะคะ สนุกสนานเฮฮากันแบบนี้ ทุก ๆ วันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ
ครับ
ในช่วงของคุยไม่มีกั๊ก ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊ง ๆ นะคะ จะได้เตือนว่าเรา สอง คนมาน่ารักกันตรงนี้แล้ว <chuckles>
ครับผมเอาไว้คลิปหน้านะครับ มีอะไรมาอัปเดตให้ได้ทราบกัน ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ